หล่อแพง พระเอกไทยตัวท็อป ในงาน Dior Men ที่ปารีส หล่อแพง พระเอกหนุ่ม เจมส์ จิรายุ เป็นหนึ่งในเซเลบบิวตี้ที่ได้รับเชิญไปร่วมชมอีเวนต์แฟชั่นโชว์ Dior Men Winter สองพันยี่สิบสาม กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส งานนี้เจมส์จิมาในลุคออฟไวท์สุดหล่อเนี๊ยบจาก Dior หล่อเหลาพระเจ้าสร้าง ประกาศศักดาพระเอกตัวท็อปของวงการบันเทิงไทย ที่ออร่าไม่แพ้ชาติใดในโลก